เอาเลย
กลับกลับไปพี่พี่กลับ
อย่าพักอย่าพัก
พี่พี่พี่กลับผมผม เอ่อลูกน้องลูกน้องพี่กลับผมกลับ
ออกไปออกไป
กลับไปมาต่อมา นี่มาให้ให้ลูกน้องพี่กลับเหมือนเหมือนกันโนกลับ
เอออันนี้ก็กลับกลับกลับไปถอยถอยถอย
ไม่ไม่ทำไมแต่ ให้กองกำลัง
เดี๋ยว
พี่ถอยผมก็ถอย
ให้ยางเขามาก่อนเออย่างเขามาอย่าง
ไม่ไม่ได้ย่างแต่
บ่ย่างจะได้หนีคนหนีผู้หนีย่างเขามา
เห็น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 ผู้พี่น้องเดินเข้ามาก็บอกให้
บ่แม่นนี่เพิ่นหนีย่างเขามาหนีก่อนครับบ่ใส่บ่ย่างเขามาเด้
นี่กรมชอบทอดเลยว่าทอดบ้าน
เออ
กลับกลับกลับถอยเหมือนกัน
ต้องห้ามมือซุ่มบ้ามเลย
ถอยถอยเหมือนกันตามชา
มีธุระอะไรล่ะมีธุระอะไร
ถอย
เอ
มีธุระอะไรเดินเข้ามา
ปราม
ฮะ
อย่างเขามาอย่างล่ะ พยางเขามาก่อนก็เห็นอยู่แล้วพยางเขามาก่อน
เดินเอาเอาตะมุกเลย
กลับชาถอยให้
กลับ เอากลับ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 
ลูกน้องพี่ กลับกลับให้ลูกน้องพี่กลับเหมือนกันผมกลับกลับแล้วนี่กลับแล้วให้ลูกน้องพี่กลับ
เออไปไปเลยมา
เอาเลย
มา
กลับกลับไปพี่พี่กลับ
อย่าพักอย่าพัก
พี่พี่พี่กลับผมผม เอ่อลูกน้องลูกน้องพี่กลับผมกลับ
ออกไปออกไป
กลับกลับ เข้าใจแต่แต่ให้
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เอาเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปไป
อย่าพักอย่าพัก
กลับดิ
ไปไปกลับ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 
อย่าพักผมไม่ใช่เพื่อนคุณอย่าพัก
ต่อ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 
ฮะ
เออ เหมือนกันผม
ไปเลยไปเหมือนกันไปเหมือนกัน
กลับดิ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ต่อต่อ ถอยเอาเอาไทย
ออกไปเลยออกไปเลย
เชิญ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 
อย่าผลักผมนะผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะ
เชิญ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 
ไปไปไปเหมือนเหมือนกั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 น
เชิญเชิญ
จงโจลมาหน่อยถอยไปเลย
อยู่ช่องโจ้ อ่าพี่พี่มาลองพี่ครับเหมือนกัน
ถอยไปเลยถอยเลย
เออกลับไปกลับไปก่อน
เออไปครับไปไป
ถอยเลย
เออกลับไปไม่มีใครอยู่
ไม่รู้หรอกว่าคุณนี่เดินเข้ามาทำไมเมื่อกี้นี่ผมไม่ไม่ทราบเหตุผลแต่ว่าคุณกลับไปเลย
อ่าลูกน้องพี่ก็อย่าสามารถที่
บ่เจ้านะนี่คนนี้ย่างมาก่อนขันเราบ่ย่างเขามาบ่ย่างเขามาดอก
ไปเลย
เออแต่ผ่านมา
นี่นี่นี่เพียงนี่เฮ้ย
เออ
แต่ผ่าน
เออ
อย่าอย่า
มากันนะแต่ผ่านมากับที่ที่นี่ก็เดินไปเดินมาได้เหมือนกันมาหมายว่าที่นี่ว่ามาให้กัมพูชามาเดินมาที่นี่
เอาผมก็บ่เคยย่างมาหอดนี่ เอาแม่นบ่ล่ะ
แต่ผ่านมาเคยยังอยู่นู่น
เอาตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้ามาอยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้ามา
ไปไปไปวัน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 เดี๋ยวไปปัญหา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจ
ไปตะมุกตีเลย
ไปไปไป
นี่
ไปไป
ไปตะมุกตีเลย
เออเออไป
ลังเยอะเข้าใจ
เชิญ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 
បានហើយត្រៀមនៅក្នុង
ไปถอยถอย
ลูกน้องพี่เขาเหมือนกันไป
โอเคโอเค
บอกนะบอกเลยนะอย่าอย่าผลักนะอย่าผลักนะผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะ
เออถอยเหมือนกันถอยถอยเหมือนกัน
ไปเพื่อน
เออถอยเหมือนกัน
ต่อต่อต่อ ต่อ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 
បែកហុយទល់លើណាឯងធ្វើស្អី
ต่อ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  เอาไปพี่ไป